กราบสวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมเรคนเดิมกับ Honda CBR หกห้าศูนย์ R E-Clutch นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาทำรีวิวรถนะครับว่าหลังจากขับไป หนึ่ง เดือนแล้วนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ แล้วก็ของตรงของแต่งนะครับ ที่ติดมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มจากสิ่งที่ดูง่ายที่สุดเลยก็คือท่อฮะอ่ะเป็นท่อ Akrapovic Shorty นะครับ ตอนนี้แจ้งเลยว่าเป็นตัว Copy นะครับ ไม่ใช่เป็นตัวแท้นะ แท้ยังซื้อไม่ไหวนะครับ แต่ในอนาคตเนี่ยซื้อแท้แน่ๆนะครับ แล้วก็ทำเป็นท่อ full แล้วนะครับอ่าเอาตัวกระดองเต่าออกไปนะครับ เพื่อให้รถมันวิ่งดีขึ้นนะครับ แล้วก็มีการเอาอ่าที่พักอะไรนะ ที่เหยียบคนซ้อนออกนะครับ เพราะไม่ได้มีใครซ้อนอยู่แล้วคันนี้นะครับ บวกกับเป็นตูดมดอ่าตูดมด Gen สองนะครับ จากร้าน พี ที Carbon น้องปาล์มนะครับ ตามได้เลยนะครับ search ได้เลย พี ที Carbon นะครับ ท้ายสั้นด้วยอ่ะท้ายสั้นด้วยอ่ะท้ายสั้นของ พี ที Carbon เหมือนกันนะครับ ส่วนสัญญาณไฟเนี่ยจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ใครที่ดูคลิปผมน่าจะเห็นอยู่ว่ามันจ้ามากๆนะครับ แล้วก็มีกรอบป้ายอัดรูปนะครับของร้านร้านเฮียอ้วนกรอบป้ายนะ แถวแถวสักที่หนึ่ง <laughs> แถวแถวอ่าบิ๊กวิงรามอินทรานะครับอ่ะเปลี่ยนยางแล้วนะครับ เป็นเดโบโรโซสามนะครับ เพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะครับรถตอนนี้วิ่งไป สองพัน โลนะครับ ก็เป็น E-Clutch นะ เดี๋ยวเราไปเร็วๆเลยนะครับ เพราะไม่เคยทำรีวิวรถมาก่อนนะครับ แล้วก็มีมีการ์ดแฮนด์ของ อาร์ ซี บี นะครับ มีการ์ดแฮนด์ของ อาร์ ซี บี แล้วก็อันนี้ผมจำไม่ได้ของอะไร Evolution หรือเปล่า ผมก็ไม่ชัวร์นะครับ เออ ได้มาจาก สามสองศูนย์ เอส พี นะครับ อันนี้ได้มาจาก พี ที Carbon นะครับ น้องปาล์ม อ่ะ แล้วชิลสโมกด้วยเช่นกันนะครับ ข้างนี้ก็เช่นกัน อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีการ์ดหม้อน้ำอ่ะก็มาจาก พี ที Carbon เหมือนกันนะครับ ก็ถ้าภายนอกก็น่าจะมีประมาณนี้ มีตัวนี้อ่ะก็มาจาก พี ที Carbon นะครับ อันนี้ได้จาก Foodie Shop นะครับ Hyper Pro อันนี้ได้จาก โอ อาร์ หก ดี นะครับ อันนี้ดีมากๆนะครับ ใครที่อยากได้ตัวของจับมือถือนะครับ มันปรับได้หลายช่องทางเลย ถ้าจะให้รีวิวเต็มๆเรื่องอ่าตัวขาจับมือถือเนี่ย ผมแนะนำ search YouTube ว่า โอ อาร์ หก ดี รีวิวมือถือหรือใน TikTok ก็ได้ครับ เขาจะรีวิวตัวนี้แบบดีมาก ไม่แพงครับ ประมาณ หกร้อยกว่าบาท ก็คือกันสั่นด้วยนะครับ กันสั่นด้วย จับเป็นแบบปลดไวนะครับ ดีมากๆ นี่ก็ได้จาก โอ อาร์ หก ดี นะครับ ถ้าของแต่งก็ได้ประมาณนี้ขาจับได้จาก สามสองศูนย์ เอส พี อ่า ก็ไปติดมา Hyper Pro หมวกผมก็ใช้ น้องแมว หมวกผมใช้ Scorpion นะครับ แอร์ หนึ่ง แอร์ วัน นะครับ ตอนนี้ อ่า <laughs> มันเลยไม่ได้รีวิวกล้องนะครับ เพราะว่ามันหลุดไปนะครับ ตอนนี้เพิ่งมาติดตรงนี้ใหม่ เดี๋ยวรอมาดูอีกทีหนึ่งละกันนะครับ รถผมถ้ารีวิวภายนอกเร็วๆ ก็ประมาณนี้เลยเร็วมากๆนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องของการขับขี่กันนะครับว่า ขับขี่แล้วเป็นยังไงนะครับสำหรับตัวผมเองที่ไม่เคยขับบิ๊กไบค์มาก่อน และไม่เคยขับรถที่มีคลัตช์มาก่อนเลยนะครับ ย้ำว่าไม่เคยเลยนะ ไม่เคยเลยนะ ตอนนี้วิ่งมาทั้งหมด สองพัน โลแล้วนะครับ เข้าศูนย์ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เช็ค หนึ่งพัน โลแรกเรียบร้อย ขับตอนช่วง ห้าร้อย กิโลเมตรแรกเนี่ยบอกเลยว่าไม่ชินนะครับ เพราะว่าเนื่องจากท่านั่งเราเปลี่ยนเนาะ ท่านั่งเราเปลี่ยนสรีระเราเปลี่ยน แล้วก็เราต้องหัดรู้จักการ ตบเกียร์นะครับ เพราะผมขับรถ automatic มาตลอดขับ Forza สามห้าศูนย์ มานะครับ ก่อนหน้านี้ พอมาขับคันนี้เนี่ยก็ต้อง ปรับวิธีการคิดวิธีการขับขี่ใหม่ สมาธิต้องสูงขึ้นมากๆนะครับ แล้วก็ต้องรับมือกับลมที่ต้านเข้ามานะครับ เพราะลมแรงมากๆ แล้วขับ Forza เนี่ยเราไม่โดนลมปะทะเลยนะครับ เพราะเรามีชิลเนาะ แต่อันนี้เนี่ยมันเป็นชิลต่ำแค่เพื่อให้เราหมอบหลบลมเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องพึงระวังให้ดีนะ <laughs> ต้องต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้องไม่ใจร้อนในการขับขี่นะครับ แล้วก็ ครั้งแรกที่ขับออกจากศูนย์เนี่ยคันเร่งเนี่ยมัน มันโหดมากๆสำหรับมือใหม่นะครับ อยู่ๆคุณขยับจาก สามห้าศูนย์ เป็น หกห้าศูนย์ เลยเนี่ย แค่บิดเกียร์หนึ่งเนี่ย มันพุ่งแบบพุ่งจนเราควบคุมไม่อยู่นะครับ ถ้าเป็น E-Clutch เนี่ยผมแนะนำถ้าจะออกตัวนะ ตบเกียร์สองเลยครับเพื่อนๆ ตบเกียร์สองก็ออกตัวได้นะครับ พอตบเกียร์สองปุ๊บรู้เรื่องนะครับ เพราะว่ามันจะออก smooth ขึ้นนิ่มขึ้นนะครับ มันจะไม่พุ่งมากนะครับ ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็หลังจากขับมาได้ประมาณพันโลปุ๊บก็ซ่าครับไปออกอ่าบางแสนไปบางแสนแบบขับยังไม่ได้ไม่ได้เอาคลิปลงนะ แบบลองขับดูนะครับ บิดสักร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ดอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ตื่นเต้นและสนุกมากๆนะครับ แต่ก็ต้องอันตรายจริงๆนะครับ ดีที่ว่าโอเคมีเสื้อกงเสื้อกาดพร้อมอะไรพร้อมมันก็เลยไม่ได้รับลมมากนะครับสำหรับมือใหม่ผมแนะนำเลยถ้าใครอยากขับมอไซค์อยากขับขี่มอไซค์นะครับบิ๊กไบค์ที่เป็นตัวเริ่มต้นนะ ผมกล้าพูดเลย E-Clutch เนี่ยคือตัวเริ่มต้นที่ดีนะครับ แล้วก็ใช้งานขับขี่ในเมืองได้ เพราะผมขับขี่เข้าเมืองทุกวันวันละไปกลับ ห้าสิบ โลนะครับ มันดีมากๆ เราไม่ต้องเหนื่อยกำคลัตช์และผมเองก็ ออกบิ๊กไบค์มาออก E-Clutch มาเป้าหมายก็คือเราจะไม่กำคลัตช์ครับ แค่นั้นเลย <laughs> แค่นั้นเลยนะครับ แต่จริงสุดท้ายก็ต้องฝึกไว้นะครับ เผื่อเราแบบจะไปขับตัวที่สูงกว่าหรือสูงขึ้น หรือในกรณีที่คลัตช์มีปัญหานะครับ หรือ E-Clutch มีปัญหาเนาะก็ต้องฝึกฝนไว้นะครับ อ่ะ แล้วก็ช่วงนี้เพื่อนๆก็น่าจะเห็นคลิปใน YouTube บ่อยๆ ผมก็ค่อนข้างเริ่มชำนาญมากขึ้นมากขึ้นนะครับ แต่ก็ยังไม่ถึงระดับที่แบบว่าเก่งพอเนาะยังอยู่ในระดับที่ขับขี่พอใช้ได้อยู่นะครับ ก็ถ้าใครมีข้อมูลแนะนำก็แนะนำมากันได้นะครับอ่ะเดี๋ยวขอรีวิวตัวของเจ้า Hyper Pro ตัวนี้หน่อยแล้วกันนะครับ จริงๆตัวนี้เนี่ยผมตั้งไว้ระดับประมาณสัก สิบเอ็ด นะครับ ขับขี่ในเมืองก็ ปกติดี ผมรู้สึกว่าแฮนด์มันนิ่งขึ้นเนี่ยตัวเนี้ยตัวแฮนด์เนี่ยมันมันมันตรงขึ้น มันไม่ค่อยขยับเท่าไหร่นะครับทำให้เรารู้สึกขับทางตรงดูมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตุ้มปลายแฮนด์นะครับ อย่าหาถอด ผมพูดคำนี้ว่าอย่าหาถอดนะครับ เพราะถอดเมื่อไหร่ปุ๊บสั่นสั่นเป็นเจ้าเข้าเลยแป๊บแป๊บมือชาเลยนะครับ อันนี้ผมติดตุ้มเดิมแล้วค่อยมาใส่แบบนี้เพิ่มครับ แบบนี้ก็ยังรู้สึกว่าสวยสำหรับผมนะ ส่วนฝั่งนั้นนะครับ เราไม่ได้ใช้คลัตช์อยู่แล้ว จะใส่ก็ได้สั่นนิดเดียวครับ สั่นไม่เยอะเพราะว่าเหล็กมันไม่ได้ยาวเท่ากับข้างนี้นะ เห็นน้องช่างบอกมานะครับ หรือจะกลับไปใส่ตุ้มเหมือนเดิมเพื่อให้ไม่ให้มีการสั่นเลยก็ได้ นี่ใส่แค่เท่เฉยใส่แค่เท่กับใส่กันล้มเฉยครับ แค่นั้นนะครับ ส่วนเรื่องคาร์บอนเนี่ยเดี๋ยวจะค่อยๆพัฒนาต่อไปนะครับ ตามกำลังทรัพย์ เพราะว่าเอ่อเดือดมากนะครับ ส่วนอัตราน้ำมันเนี่ยเอ่อผมไม่รู้ว่ามันจะโฟกัสไหมเดี๋ยวผมขอลองหน่อยชึบอ่ะอ่ะโอเค เดี๋ยวลดแสงจึ๊บอัตราน้ำมันเนี่ยมันน่าจะอยู่ที่ประมาณเนี่ยครับผมวิ่งมาจะ สองพัน โลครับ เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณมันต้องสตาร์ทปะเนี่ยครับเอเวอเรสอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง โลครับ ยี่สิบสอง โลลิตรประมาณนี้ เนี่ย ไม่เกินนี้ครับ ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม โลลิตร ถ้าวันไหนผมบิดบิดก็จะเหลือประมาณ ยี่สิบ นะครับ แต่ถือว่าอัตราน้ำมันดีเลยนะครับเพื่อนๆ เออ ดี ใช้คำว่าดีเลยนะ เพราะว่าขับ Forza เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกถึงสามสิบ นะครับ ยี่สิบหกถึงสามสิบ ตอนขับ Forza นะครับ อ่ะ นี่ก็เป็นตัว ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ E-Clutch นะครับ อืม เหมือนจะลืมรีวิวอะไรอีกไหม เออ ต้องถามก่อน <laughs> เพราะมีเพื่อนๆขอรีวิวมาเยอะมากนะครับ ที่จับอยากจะรีวิวเหมือนกัน จริงๆมันก็แค่โยกได้ มีการสั่นแล้วก็แบบปรับได้รอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ติดกับ ติดกับตรงนี้ ใช่ไหม นี่ติดกับตรงนี้ นี่ครับ ติดกับตัวตรงนี้ เออ แล้วก็ขันตรงนี้ มี มีที่ขันของมันครับ แล้วก็โยกได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลย ค่อนข้างดีนะครับ ไฮเปอร์โปรก็ดีอยู่แล้วนะครับ น้องเก็บงานมาเนี้ยบ ตอนแรกหลุดไปรอบนึงนะครับ แต่ว่าน้องจัดการให้แหละ เพราะว่าตอนแรกตรงนี้มันไม่แน่นนะครับ ที่เหลือก็ผมไม่รู้แล้วอะ <laughs> ไม่เคยรีวิวรถมาก่อนนะ งั้นเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไม่อยากสตาร์ทเครื่องเบาข้างบ้านนะครับ เพราะว่าบ้านนี้กับบ้านนี้เป็นเพื่อนบ้าน เพราะว่าถ้าสตาร์ทเครื่องเบาตอนนี้เนี่ย อาจจะโดนด่าพ่อได้นะครับ เพราะวันนี้ยังไม่ได้สตาร์ทรถเลยนะครับ ถ้าอยากดูเสียงสตาร์ทก็ไปฟังตอนที่ดูในคลิปอื่นๆแล้วกันเนาะ เกรงใจข้างบ้านเขานะครับ ส่วนกระจกก็คือติดมากันจ่าใช้งานไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ อันนี้บอกก่อนนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับรีวิว ถ้าผมลืมรีวิวตรงไหนไปนะครับ เพื่อนๆรบกวนคอมเมนต์บอกกันทีนะครับ แล้วก็อยากให้จัดอะไรอีกเกี่ยวกับความปลอดภัยก็รบกวนแจ้งได้เลยนะครับ เพราะว่า ยังมีเรื่องของความปลอดภัยอีกหลายจุด เช่น ปั๊มเบรกบนล่าง หรืออื่นๆที่ผมยังไม่รู้เนาะ แล้วก็เรื่องทำให้รถวิ่งดีขึ้นนะครับ เช่นกรองอากาศแต่งหรือเปล่า หรือไล่น้ำหรืออะไร เรื่องความรู้ด้านในเครื่องยนต์เนี่ยผมยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ ถ้ามีข้อมูลแนะนำก็แจ้งกันมาได้นะครับ ว่าเป็นยังไงได้บ้างนะครับ เพราะผมไม่รู้เลยจริง แต่จริงๆก็มีน้องให้ปรึกษาอยู่ แต่ก็อยากได้ความคิดเห็นของเพื่อนๆด้วยเหมือนกันนะครับ ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กัน ถ้าผิดพลาดตรงไหน หรือลืมข้อมูลที่จะพูดตรงไหนไปยังไง หรือถ้าผมพูดข้อมูลผิดพลาดไปตรงไหนเนี่ย รบกวนอ่าคอมเมนต์ได้เลย แล้วก็กราบขอประทานอภัยด้วยจริงๆนะครับ เพราะเป็นมือใหม่ในการรีวิวมอเตอร์ไซค์เลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ